อีกหนึ่งข่าวสารแล้วกันค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะซึ่งก็ในเรื่องของการเชียร์บอลนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็การพนันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของคู่กันที่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ออกมาพูดคุยนะคะเตือนในเรื่องของการพนันออนไลน์ไปถึงสถานศึกษาต่างๆแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็ ในวันนี้นะคะทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเขาก็ได้มีการออกมาเตือนเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของการเชียร์บอลยูโรนะคะไม่พนันก็มันได้นะคะซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีรุตพลนวรัตน์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะที่อาจจะได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆซึ่งในปัจจุบันสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พบว่ามีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ต้องสูญเสียทรัพย์สินให้กับการพนัน และก็ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครั้งที่ สิบเจ็ด หรือว่าฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเว็บไซต์การพนันผิดกฎหมายต่างๆอาจจะเปิดรับพนันผลการแข่งขันฟุตบอลเพื่อล่อลวงพี่น้องประชาชนค่ะทางด้านของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์จึงขอให้พี่น้องประชาชนรับชมการแข่งขันฟุตบอลอย่างสร้างสรรค์นะคะอย่าหลงผิดไปเล่นพนันฟุตบอลเพราะผลเสียที่จะตามมานั้นมีมากมายเลยทีเดียวค่ะผู้เล่นผู้ชักชวนและผู้จัดให้มีการพนันฟุตบอลจะมีความผิดตามพรบการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตรา สิบสอง วงเล็บสอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนค่ะขอให้ช่วยกันหยุดวงจรการพนันออนไลน์หากพบเห็นการกระทำที่ผิดนะคะหรือว่าพบเบาะแสเกี่ยวกับการพนันออนไลน์สามารถแจ้งไปยังสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะก็แจ้งเตือนนะคะในเรื่องของการพนันต่างๆจากทางตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ